สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนลำตะคองใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ตอนบนตอนบน
ใช่เขายายเที่ยง แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปขับรถกอล์ฟนะคะ ไปดูอะไรนะ ไปดูกังหันลม เจอรู้จักกังหันลมไหม
ทำไมหนูไม่ได้ไปเที่ยวแทนอ่ะ
<laughs> อ้าว
ก็เนี่ยเที่ยวอยู่ไงลูก
ก็นี่ไงเที่ยวอยู่
เนี่ยกังหันลมเนี่ย
ไม่เอาหนูไม่
อันนี้อ่างเก็บน้ำลำตะคองตอนบนนะครับ แล้วมีรถกอล์ฟให้เช่า สองร้อยบาท ได้สามสิบนาที สองร้อยบาท ตอนนี้เราต่อคิวอยู่ อ่า ตอนนี้เจ้าเอ๋ยงอแงไม่อยากดูกังหันนะครับ โอเค ตอนนี้ <laughs> ปล่อยเจ้าเอ๋ยก่อนนะ เดี๋ยวเรารอดูว่าขับรถเที่ยวเป็นยังไงนะครับ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นายป๊อปคอร์นนะครับ ราคาส่งนะครับ ป๊อปคอร์นราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับ กล่องแรกถุงแรกส่งทันทีนะครับ เป็นราคาส่งเลยนะ แล้วก็สามารถซื้อนะครับ เอ่อ เมล็ดป๊อปคอร์นหรือว่าในส่วนของผงโรยป๊อปคอร์นได้นะครับ และที่สำคัญก็ยังมีคลิปสอนทำป๊อปคอร์นนะครับ สามารถติดต่อขอซื้อได้ที่เพจนะครับ Facebook Page นายป๊อปคอร์นหรือว่าไปดูคลิปวิดีโอและกดติดตามช่องนายป๊อปคอร์นที่ YouTube ก็สามารถทำได้นะครับทุกท่าน
เราก็ขี่จักรยาน
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้รถกอล์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อยากลองขับจัง
วันนี้น้องนุ่นนั่งหน้านะ กับน้องเอ๋ยนะครับ
อยากลองขับอ่ะ
วันนี้เขาอารมณ์ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องนุ่นได้ลองขับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน อ่า เหยียบเบรกครับ เพราะว่าถ้าไม่ขับเดี๋ยวงอนหน้าเป็นตูดนะครับ
แต่ว่าอยากให้ติงนั่งข้างๆอ่ะ
โอเค อ่ะ อ่ะเต็งมา อ่ะ ให้น้องนุ่นขับ โอเค ตอนนี้มีฝนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้ฝนจะโดนหรือเปล่า มาเจ้าเอ๋ยเดี๋ยวไป นั่งด้วย โอเค เจ้าเอ๋ยหนูหนูเหยียบนิดนึงนุ่นต้องต้องกดเกียร์ก่อน กดปุ๊บ อ่ะ ไป
เอาแล้วนะ
ไปเลย เหยียบปุ๊บ อ่า นุ่นขับรถกอล์ฟแล้วครับทุกคน
อืมเขาเหยียบหนูเนี่ย
เออ ไม่มีใครเหยียบนะ หนูไม่ยอมลุกอ่ะ ตกรถกอล์ฟแน่นอน อ่า
แทนที่จะมานั่งกับย่าที่เยอะแยะ
อันนู้นพวงพวงมาลัยด้วย อันนู้นเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ครับ ทุกคนดูนะครับ นุ่นขับแบบว่า เป็นไง นุ่นขับดีไหมลูก นี่บรรยากาศนะครับ รับรองว่า เอ่อ ขับเบี้ยวเลนอีกแล้วครับ ยังขับไปตรงๆเนอะ อันตรายเนี่ย
นครนายกร้อน
อากาศดีมาก เป็นไงเจ้าเอ๋ยสนุกไหมคะ ไหนยิ้มหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อย อ่าโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ นี่แบบเป็นบรรยากาศขับรถกอล์ฟ รถกอล์ฟนะครับ สองร้อยบาทนะทุกคน เขาไม่โอนนะ ต้องใช้เงินสด แต่พี่รปภใจดีมาก เขาก็ให้เราโอนให้เขาแล้วเขาเอาเงินสดให้เรานะครับ อ่า ขับได้ สามสิบ นาทีนะ ถ้าสมมุติเกินก็โดนปรับ หนึ่งพัน บาทนะ วันนี้เราอาจจะไปไม่หมดบ่อก็ได้นะครับ เพราะว่าจะไปถึงแค่ตรงพระพุทธรูปเนาะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับกังหันลมเล็กๆน้อยๆ แล้วก็กลับ เพราะว่าตอนนี้มีโอกาสที่ฝนจะตก กี่เปอร์เซ็นต์เจ้าเอ๋ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้าเอ๋ยอยากไปไหนต่อนะคะ
อยากไป สวนสนุก
อยากไปสวนสนุกนะคะ
เจ ม มันต้องเหยียบขนาดไหนเนี่ย
ลองลองดูค่ะอ่า อันนี้ชีวิตทุกคนอยู่บน กำมืออานุ่นนะคะ นุ่นก็ โอ้ไปฝาดเสียวเหลือเกิน <laughs> หางขึ้นนะคะเป็นเขาด้วย
นี่เขาไม่ดีใจเย็นอันนั้นเคยขับอยู่ใช่ไหม
ไม่เคย
อัน
อารุณไม่เคยขับอะไรทั้งสิ้น
ครั้งแรกเหรอลูก
มอไซค์ก็ไม่ขับ
อันนุ่น คือชีวิตอยู่กับนุ่นนะ
อืม ชีวิตนี่แบบว่า
ไม่ขับลูกก็เลี้ยวไป้
โอ เลี้ยวดี
ถ้ารู้สึกไม่มั่นใจก็เปลี่ยนมือ
แม่แม่ไว้ใจไหมโอเค
บอกว่าพี่ช่วยดึงน้องช่วยดันช่วยถือ
อ่าบรรยากาศ
กังหันสวยมากเลย
มีรถสวนอ่ะ
เออเต็งก็อย่าไปชนเขาสิ
เนยเห็นไหมลูกกังหันสวยเห็นไหม
เห็นรถสวนอดุลก็วิ่งเข้าหาเขาเลยครับทุกคน เต็งเต็งหมุนพวงมาลัยไปหน่อย
แล้วแล้วบรรยากาศถ่ายรูปออกมาตามถนนเยอะมาก
เออบรรยากาศดีนะครับ โอ้ย
โอ้ยมีพระพุทธรูปอยู่ข้างหน้าไหม
มีพระพุทธรูปด้วยเราไปไหว้พระพุทธรูปกันนะ
นี่เหรอ
อ่า ตรงนี้เป็นด้านหลังพระพุทธสิทธ ราชนะครับ สิริสัตตราชนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเรากลับมา ตอนนี้เราไปดูกังหันลมก่อนเนาะ ด้านหน้าตรงนั้นนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ลงมาถ่ายรูปกันนะครับ ทุกคน ถ่ายรูปตรงนี้เลย จุดถ่ายรูป ดูลม เจ้าเอ๋ยเดี๋ยวจะปลิวกับลมแล้ว โอ้
เจจะปิดแล้วลูก
นี่เป็นนางแบบเลยนะครับ นางแบบ นางแบบชื่ออะไรลูก
เอ้ย
เจ้าเอ๋ยนะคะ เป็นนางแบบเลยเนี่ย อ่า
เจ
สวยมาก
เอามือจิ้มปาก
อ่า เจ้าเอ๋ยมายืนตรงนี้ ยืนกังหันนี่ มีกังหันอยู่ตรงนี้ ยืนข้างๆกังหัน
มือลูก
อ่า อานุ่นมาเร็ว อานุ่นมายืนข้างๆเจ้าเอ๋ย อ่า อานุ่น อานุ่นมายืนข้างๆเจ้าเอ๋ยก่อนเร็วมา จะได้ถ่ายรูปด้วยกันมาเร็ว อ่า มาเลย โอ้ สวยมาก สวยมาก สวยมาก
ขับบ้าง
กลับ
อ่า นี่ตอนนี้เราถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กำลังตัดสินใจว่าใครจะขับ
อาชีพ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 หนูอยากเป็นคนขับบ้าง
หนูขับไม่ได้ค่ะลูก ไปกันต่อนะทุกคน อ่า ทุกคนขึ้นรถได
อ้าว เดิน้ ไปนั่งข้างหลังเลย
โอ้โห ทุกคนฟังเสียงลมเลย ลมแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แรงมาก แรงมากจริงๆนะ ลมแรง
ไปเลยไปนั่งไงยะ
โอเค ทุกคนตรงนี้เป็นจุดที่จะมองเห็นกังหันเยอะที่สุดนะครับ มานับกันเธอนับที่มีกี่ใบลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นถึง สิบสอง นู่นไปตรงนี้อีก สิบสาม สิบสี่ มีทั้งหมด สิบสี่ ใบกังหันลมนะครับ อ่า นี่ก็จะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆให้นะ น้องเอ๋ยอ่านหน่อยลูก อ่านว่าอะไรคะ อันนี้อ่านว่าอะไรลูก แหล่งผลิตพลังงานสีเขียวเพื่อมนุษยชาติ อืม เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้จะได้เห็นทุกใบนะครับ อ่ะ มาถ่ายรูปกัน อ่ะ เอ๋ยยืนตรงกลางเลย นุ่นยืนซ้าย ย่ายืนขวาเนี่ย มองนี้ นี่ แตงแตงมองนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า นี่ เห็นทุกใบเลย
เดี๋ยวเอามือไปลูบสิลูกมันร้อน โอ้ยเขาโตกว่าเรา
โอเคครับตอนนี้เราถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับนะครับได้ครึ่งชั่วโมง
เฮ้ย แกว่าไงให้สะบัดมือ
เหลือเวลาอีกประมาณ
เราเชื่อนี่ไม่ต้องเอานั่นเขาไปหรอก
สิบนาทีสิบห้านาทีกำลังดี แล้วก็วนกลับไป สิบห้านาทีนะครับ นั่งพร้อม เอาแม่นุ่นนั่งหลังกันตอนนี้ อ่าเจ้าเอ๋ยก็กรีดการ์ดเหมือนเดิมนะครับเต็มที่เลยลูกตรงนี้ไม่มีคนกรีดกรีดกรีดออกมากรีดออกมา
มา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 นั่งหลังด้วยกันมา
กรีดออกมากรีดออกมา
มาขึ้นมานั่งนั่งนั่งหลังยืนหนูหนูหนูยืนยืนแล้วเกาะตรงนี้
อ่ากรีดกรีด กรีดกรีด อ่ากรีดกรีด
เออ ยืนแล้วเกาะ
กรีด
อ่าโอเค
กรีดกรีดกรีดออกมากรีดออกมากรีด
ไปเด้ง
ทำไมไม่ยอมกรีดตรงนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงจุดไหว้พระนะครับ อันนั้นลงพาไปไหว้พระหน่อยค่ะ
เขานับถือคริสต์
มา ไม่คิดอะไรงั้นนะเต็งเร็ว คิดอะไรกินหมูได้
ฮะอันนั้นมันอิสลาม
คิดอะไรกินหมู อ่าไป
มาเอ้ยเร็วเอ้ยจะตกน้ำ
ตรงนี้นะครับพระพุทธสิริสัตนราชนะทุกคนนี่กรุณาถอดรองเท้าก่อนนะครับ
เอ้ย
ถอดรองเท้า
เด้งเขากลัวเอยไปโดนคันเร่งอ่ะ
เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยอย่าอย่าอย่าไปเล่นรถเอ้ย แม่เดี๋ยวให้ย่าจัดการเอ้ยอย่าไปจับรถไม่มีความเสี่ยงจริงเลยเอาไว้พระก่อน โอ้พระพุทธรูปสวยงามมากนะครับ อ่าน้องนุ่นไหว้พระได้เลยค่ะ
พระสิริสัตตราช
สำหรับวิวที่พระพุทธรูปมองเห็นนะครับก็จะเป็นวิว อ่างเก็บน้ำไม่ใช่เขื่อนเขื่อนลำตะคองทุกคน สวยมากทุกคนแต่น้ำน้อยนะน้ำลงไปแบบเยอะ แล้วก็ที่เราเห็นตรงนั้นน่ะคือ เอ็ม หก นะทางด่วน เอ็ม หก นะครับน้องนุ่นเอาอะไรคะ เอากล้องเอากล้องน้องนุ่นถ่ายรูปก่อนตั้งจอรี่ เดี๋ยวดูท่านั่งไหว้พระของเจ้าเอ๋ยนะครับนี่ เป็นท่านั่งที่ไม่สามารถมีใครเลียนแบบได้ อืมเจ้าเอ๋ยตุ๊จ้าด้วยจ้าลูก กราบสามครั้งกราบที่พื้นกราบที่พื้นกราบที่พื้น บรรยากาศดีมาก บอกเลยทุกคนต้องแวะมานะ นี่ตอนกี่โมงคะน้องนุ่น
ไปสอง
บ่ายสองนะมีแดดแต่ว่าบรรยากาศนี่คือแบบที่สุดอะเนี่ยเนี่ยดูดิโอ้โหทุกคน แล้วลมเนี่ยฟางฟางตลอดเวลาเลยนะครับ สวยงามสวยงามแนะนำต้องมา
จบไปแล้วกับ อี พี สอง อี พี สาม อี พี เท่าไหร่นะ
สองป่ะ
อี พี สอง เมื่อกี้เราไปอะไรนะ
สามสาม อี พีสาม
อี พีสาม เมื่อกี้เราไปขับรถกอล์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถพาชีวิตทุกคนรอดกลับมาได้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อกันที่ที่ไหน
เข้าที่พักก่อนเออรอดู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 
ไม่รู้เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ส่วนเจ้าเอ๋ย
ไปแล้ว หายไปแล้วเด็กที่ไหนไม่รู้นะคะ
ไปไหนแล้วไม่รู้ บ๊ายบายเจ้าเอ๋ยโชคดี
ถ้าเผื่อพบเจอก็ฝากเก็บมาคืนด้วยนะ
ครับไปแล้ว